กดปุ่มติดตามหน้าช่องนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่องมินโดลี่นะวันนี้มินจะมาทำ ดี ไอ วาย อีกแล้วนะคะ มินจะมาทำเต็นท์ วันนี้ซูพี่จะทำเต็นท์ให้น้องซูชินะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่มินจะทำเต็นท์ยังไงนะคะ มาดูอุปกรณ์กันก่อนเนาะ อุปกรณ์พี่มินนะคะ จะมีผ้าหนึ่งผืนนะคะ ขนาดประมาณเท่าผ้าเช็ดหน้าเนาะ แล้วก็ไม้ไอติมค่ะ แล้วก็กาวนะคะ พี่มินใช้เป็นกาวลาเท็กซ์เนาะ โอเคค่ะ พี่มินจะแบผ้าออกนะ ลองดูตามคลิปเลยนะคะ เสร็จแล้ว พี่มินจะทากาวไปที่ ไม้ไอติมนะคะ เดี๋ยวดูกัน โอเคค่ะ พี่มินจะทากาวบางๆไปที่ไม้ไอติมนะคะ เพื่อเอาไม้ไอติมให้เขาติดกับผ้าเนาะ ก็ทาประมาณนี้นะคะ ทาให้เขา ทั้งไม้เลยนะ แล้วก็ประกบลงไปที่ผ้านะคะ นี่นะ ประมาณเกือบสุดผ้าเลยนะคะ นี่นะ โอเค พี่มินจะทาทั้งอย่างเงี้ยทั้งสองด้านเลยนะ โอเคค่ะ ตอนนี้พี่มินทาได้ทั้งสองด้านนะคะ เราจะทาทั้งสี่อีกสองด้านก็คือด้านนี้นะคะ ด้านใต้ผ้าเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ ทาทั้งสองด้านเลย โอเคค่ะ ตอนนี้พี่มินทาทั้งหมดสี่มุมนะคะ มุมนี้ มุมนี้ แล้วก็มุมอีกด้านนะคะ ต่อไปเราจะทำการประกบนะ เราจะทำอย่างนี้นะคะ พับเข้านะ แล้วเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน พี่มินจะทากาวนะคะ ไว้ที่ มุมทั้งสองด้านที่ไม้เราจะมาประกบนะคะ นี่นะ ทั้งสองด้านเลย เสร็จแล้วนะคะ เราจะ ทาโปะไปที่ นี่นะคะ ไม้ของเราที่เราจะประกบเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม จะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ ก็ประกบอย่างนี้ทั้งสองสองด้านเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่พี่มินนะคะ รอให้กาวแห้งเนาะ พี่มินก็จะได้เต็นท์น้องซูชินะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าข้างใน ข้างในนะคะ จะเป็น เดี๋ยวพี่มินลองพลิกด้านให้ดูเนาะ เขาจะเป็น พี่มินจะเอาไม้ดามไว้ข้างในนะคะ ไม้ดามไว้ข้างในเนาะ เพื่อว่า มันจะได้เป็นทรงนะคะ เวลาเป็นเต็นท์แล้วเนาะ น้องๆลองทำกันดูได้นะคะ ทำให้เด็กๆเรานะ แบบว่าทำเป็นแคมปิ้งนะคะ มาตั้งเต็นท์กันนะ น้องๆคนไหนเนี่ยชอบการรีวิวคลิปนี้ของพี่มีนนะ ดี ไอ วาย นะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้มีนด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย